เธอเธอเธอกำลังเฮ็ดหยังอยู่
เก็บบักกอกอยู่มาเบิ่งนี่นี่บักกอกเต็มต้นอยู่นี่นี่นี่เอ้ยคุณ
โอ้ย บักกอกมาดกแท้ ซุมหล่นแล้วก็มี พวกนี้กำลังสุกบ่เนี่ย
แมน
มื้อนี้อ้ายได้เนื้อมาเนี่ย
โลนกับบักหลายนะ
โอ้ เนื้องามๆแหม คิดอยากกินลาบแหม เฮ็ดสู่กินได้อยู่บ่
อืม ได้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 มา
นี่ อันเอาแบบ
แบบจังได
สูตร สูตรลอยเลือดใส่น้ำปลาร้านำจักหน่อยได้บ่
ได้ได้ได้ใส่บักกอกนำบ่นี่
โอ้ยก็บ่ล่ะเนาะ ลาบงัวจั่งใดจั่งสิใส่บักกอก
ไปเดี๋ยวสิเฮ็ดให้กิน ก่อนอื่นต้องซอยเนื้อซะก่อนค่ะ โอ้ยบ่ถนัดยืนซะก่อนดอก เนื้อซอยแล้วล่ะค่ะ เอาเนื้อใส่หม้อเลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ เฮาสิใส่ประมาณนี้เด้อค่ะ ใส่ลงไป น้ำเพียต้มสุกแล้วค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาเอาเนื้อไปแช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เพื่อที่จะได้ให้เนื้อกรอบเด้งค่ะ ไป นี่ค่ะ ซอยผักใส่ลาบค่ะมาเด้อค่ะ สิพาปรุงลาบสูตรน้ำปลาร้าค่ะ นี่ เนื้อเฮาไปแช่ช่องฟรีซไปแล้วสิบนาทีแล้วค่ะ นี่เบิ่งเนื้อมันก็จะเด้งๆค่ะ เวลากินมันก็จะกรอบๆกรึบๆเด้อค่ะ อันนี้แช่น้ำเพียกับเกลือไว้แล้วเด้อค่ะ แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซ พริกป่นหนึ่งช้อนพูนๆเลยค่ะ ข้าวคั่วสองช้อนพูนๆเด้อค่ะ ชูรสใส่ลงไปตามใจชอบค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาหนึ่งช้อนเด้อค่ะ ขาดบ่ได้น้ำปลาร้าค่ะ นี่ ใส่พอมีกลิ่นหอมนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรน้ำปลาร้าค่ะ อันนี้ที่เด็ดค่ะ ดี ดีงัวค่ะ เอาใส่ขวดไว้เรียบร้อย เราจะใส่หนึ่งช้อนค่ะ ขมตายบ่เอาเรื่องค่ะ ขมจนหูลั่นแกะๆ คนให้เข้ากันค่ะ อืม แต่ว่ายังขาดอยู่อย่างหนึ่งค่ะบ่ทันได้ใส่ นี่ค่ะ เลือด เลือดงัวนะคะ เลือดสดๆค่ะ
สูตรลอยเลือดแม่นบ่
สูตรลอยเลือดค่ะอุ้ย
อ่าเลือดเป็นตอนเทลงเลยเป็นตอนอืม
คนให้เข้ากัน
โอ้
นี่ค่ะ
คือสีงามนะ
อืม เลือดยังเป็นตอนอยู่ พอเบาๆเช่น เลือด
ใส่อีกใส่อีก มักสด
ใส่เบิดเนาะ
อืม อืม ใส่ผักลงไป คนเทื่อเดียวเลย ผักก็จะมี
ผักก็จะมีต้นหอม ผักหอมเปรย์แล้วก็ใบบักกูดซอยค่ะ แล้วก็พริก
หรือว่าใบบักนาวก็ได้แล้วแต่ไผมัก
ซอยค่ะ แม่นค่ะ แล้วแต่ไผมักสิใส่ใบบักนาวก็ได้ค่ะ
นี่นะครับ สูตรบ่าวเชน แต่ว่าให้แม่น้องลูกกี้เฮ็ดครับมื้อนี้
เฮ็ดให้บ่าวเซนกินค่ะ ปกติเพิ่นสิเฮ็ดกินเองนะค่ะ อืม
พอจะคนโดนมันสิแหละ
พู้นเป็นตาแซ่บคัก
โอ้ คักคักคัก เทเลยเทเลย
มาค่ะ ตักค่ะ ตักใส่จานค่ะ อืม
ขมอำลำโอ้ยเดือดเป็นตอนตอน
ขมจนหูลั่นแก๊ะๆ เรียบร้อยค่ะ ลาบงัวสูตรน้ำปลาร้าค่ะ แซ่บจั่งซี้เลยค่ะ ไปเบิ่งบ่าวเชนเพิ่นกินเด้อค่ะ อยู่ช่องเชนโซยชาแนลเด้อค่ะ ไปติดตามเพิ่นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
จานใหญ่ๆคือสิกินเบิดครับพี่น้อง มื้อนี้ เอฟ ซี บันสิว่าบ่าวเช่น คือทั้งกินทั้งยิ้มติ <laughs> โอ้เบิ่งตอนเลือดครับ บ่าวเช่นใส่กล้องหน้ามือถือถ่ายมันเห็นเจ้าของครับพี่น้อง <laughs> เลยยิ้มไปนำ ปากบ่แดงบ่มีบ่มีแห้งเฮ็ดเวียกครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งครับตอนเลือด อืม